เธอ เธอ เฮ้ยเธอ หืม มีคนก็คิดถึงเธอเยอะเลยนะ เดี๋ยวนี้เขาไม่เห็นเธอลงลงเลย เธอ พอแม่มีเวลาให้เธอทำเป็นไม่สนใจแม่นะเธอ เธอ ขนมต้องมาแล้วเธอ ดูดู ดูใครคิดถึงมะลิบ้างคะ ช่วงนี้ห่างหายไปเลยค่ะ <laughs> คุณพ่อคุณแม่เลยแบบว่า ยุ่งช่วงนี้เลยไม่ได้มาอัปเดตมะลิเลย ใครคิดถึงหนูมะลิมั่ง หนูก็ยังแรดอยู่เหมือนเดิมนะเนี่ยหนูก็แรดหนูก็ซนด้วย มา เดี๋ยวเราดูกันว่าเด็กซนจะหายซนจากอะไรพี่ดิดมา ขนม Come on ขนม หนูไม่สนใจนะ ยังไม่สนใจอีก อันนี้ขนมนะคะ อ่ะมะลินั่งดีๆก่อนลูก ขามือไม้ต้องมาลูก มือ มือดีๆ มือ จุ๊บแม่ยัง ดีๆก่อนสิ โอ้โห ดีๆ นี่ยังไงในเด็กคนนี้นี่ เดี๋ยว อ่ะ อ่ะปุ๊บ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> นี่อะไรล่ะ ห่วงกินไง สอนเรื่องมารยาทนี่ไม่ได้เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา อืม ไม่รู้เรื่องอะไรเลยมันเลยนี่ เรื่องกินบอกให้เคี้ยวกลืนทำไมเนี่ยฮะ กลืนไปเลยเหรอ ค่อยๆเคี้ยวลูกยังไงกันอ่ะจะไม่ขนมเค้กขนมเค้ก เคี้ยวดีๆลูกเคี้ยวดีๆค่อยๆเคี้ยว